ขอจอขอใจออกไป เร็วแซ่อืม นี่อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ นาทีเนี้ยนะไม่เจริญสมาธิมันอยู่ลำบากนะเครียด
อืม
กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาถามเข้ามาคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นเด้อนะขอบคุณมากสำหรับกุหลาบหนึ่งดอกละคูณสองดอก นะจ๊ะอืม นะขอบคุณอีกหนึ่งดอกเพิ่มเข้ามาเพิ่มอีกสองดอกเพิ่มเข้ามา ขอบคุณเจ้าทั้งหลายขอบคุณเพิ่มอีกสองดอกเข้ามา <laughs> เพิ่มคูณอีกหนึ่งเร็ว อาจารย์โอก็เดินทางมาถึงแล้วให้อาจารย์โอเร็ว นะอาจารย์
ไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมอาจารย์โอถ่ายรูปเดี๋ยว
กินยาไปตั้งแต่ทุ่ม
มีคนถามเนี่ยเร็วสองคนแล้วเนี่ย
ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้มันง่วงอ่ะ กฐินโอมชอบชมพู่หรือชอบเราคะ
อ๋ออันนี้มันเป็นคำถามแตกแยกอ่ะแล้วมันจะทะเลาะกันอ่ะเปล่าประโยชน์อ่ะถามมาก็เท่านั้นอ่ะเป็นคือมันดูให้ไม่ได้ไอ้คำถามแบบนี้มันทะเลาะ